สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ วันนี้จะมา แนะนำวิธีการดีกว่าเนาะ เผื่อใครอยากจะเปลี่ยนดินในกระถางเนาะปลูกผักมานานแล้วใช้แต่แบบเดิมสูตรเดิม วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนดินในกระถาง รวมไปถึงพาไปดูว่าดินที่ดีกับดินที่ มันไม่เหมาะเป็นอย่างไรเนาะนี่ก็คือดินชุดเก่าในกระถางผมนะ ตอนนั้นผมยังไม่มีพวก แกลบพวกขุยมะพร้าวนะครับ ผมก็ใส่ด้นๆนี่เลย เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม ดินมันจะควบเป็นดินเหนียวแน่นนี่เลย ทีเนี้ยคิดสภาพดูแล้วรากพืชมันจะไปยังไง หลังจากที่ได้วัตถุดิบในการผสมดินมานะครับ มามาดู ดินที่ผสมเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง เพื่อนเห็นไหม เห็นความนุ่มไหม ดู มันจะมีความนุ่มนะครับ แบบนี้รากพืชก็เดินได้ มามาดู ดินที่ทำการผสมรอบแรกนะครับ ไม่มี เศษวัชพืชเลยนะครับ เพื่อนดู แข็งโป๊ก ดู กดไม่ลงเลย เห็นไหม วันนี้จะมาแนะนำวิธีการผสมดินที่ถูกต้องนะครับไปมาดูกัน วันนี้จะมาแนะนำให้ดูกับดิน สองกระถางชุดนี้นะครับ ว่ามันจะมีอะไรอยู่ข้างในบ้าง มาผมทำการเทให้ดูนะครับ รอบแรกมันไม่มีวัชพืชเลย ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพื่อนๆดู ดินแข็งโป๊ก เห็นไหม แข็งโป๊ก แล้วรากพืชมันจะไปยังไงทีนี้ วันนี้ก็เลยจะมาเปลี่ยนดินใหม่ให้เพื่อนดูกันนะครับ อันดับแรกนี่ สิ่งที่ต้องมีคือตัวนี้ ขุยมะพร้าว ตัวต่อไปก็คือตัวนี้ แกลบนะครับ ตัวต่อไปที่ต้องมีคือตัวนี้ ถ่านนะครับ ตัวต่อไปที่ต้องมีคือตัวนี้ ขี้วัว มีแค่นี้เองเนาะ ขี้วัวไม่ได้เยอะเลย อันที่จริงไม่ต้องใส่ก็ได้นะ แต่เราใส่เพื่อที่จะมาย่อย พวกนี้ พวกขุยมะพร้าวแกลบพวกนี้นะครับ ตัวถ่านจะเป็นตัวเก็บความชื้น ขุยมะพร้าวเก็บความชื้น แต่ถ่านเก็บได้ดีกว่าเนาะ มา มาดูวิธีการทำเลย ดินเมื่อสักครู่นี้สองกระถางนี่ใช่ไหม จะผสมเพื่อนๆคอยดูดินในกระถางสองกระถางนี้ ถ้าเราผสมวิธีการที่ถูกต้อง มันจะได้กี่กระถาง แต่ผมก็จะใส่สองกระถางเหมือนเดิมนะ ใส่แกลบประมาณนี้ เอ้ยใส่แกลบ ใส่ขุยมะพร้าวตัวหน่อย แกลบประมาณนี้นะครับ ใส่เข้าไป ขี้วัวประมาณนี้ ใส่เข้าไป เพื่อนๆคงจะถามว่าทำไมถ่านไม่ใส่ เดี๋ยวมารอดูนะครับ อันดับแรกผมจะใช้นี่กับแค่ กระถางเล็กนี้นะ ดินแค่นี้นะครับ ทำการสับไปเลย เพื่อนๆดู นี่แหละที่ผมพยายามบอกว่า แกลบกับดินนะครับ ไม่เหมาะที่จะนำมาผสมกันในอัตราส่วนที่ไม่เหมาะสม รู้อยู่ว่าแกลบมันดีนะแต่ว่า ถ้าไม่เหมาะสมขึ้นมามันจะแข็ง แข็งโป๊กเลยแล้วดินจะแน่นมากนะครับ คนส่วนผสมเนี่ย วันนี้จะทำการปลูกให้ดูกับผักชีใบเลื่อยนะ เห็นไหมที่เขาปลูกผักไฮโดรโปนิกอะ ผักที่เขาปลูกตามไอ้ ที่เขาเอาหลังคาของกระเบื้องอะมาปูใช่ไหมแล้วก็เอาน้ำหยดใส่อะ แล้วก็ปลูกใส่เนาะ ไม่มีดินเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ อันที่จริงอ่ะดินประโยชน์ของเขาคือเป็นตัวช่วยในการยึดเกาะของรากนะครับไม่ให้พืชล้ม เราไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ แต่ถ้ามีก็ดีนะครับ มันจะช่วย มันจะช่วยอุ้มน้ำเนาะ เนี่ยคอยดู ว่าเราจะผสมได้กี่กระถาง อ่ะมามาดู กับกระถางใหญ่ที่เราเทไปเมื่อกี้นะครับ ลองเอาใส่ดูสิ อ่ะเท่านี้พอ ต่อไปก็จะเป็นในหน้าที่ของตัวนี้ถ่านนะครับ นำถ่านมารองอย่างนี้ เพื่อเพิ่มความโปร่งให้กับดินนะครับแล้วก็เป็นตัวเก็บความชื้นได้เป็นอย่างดีนะครับมีขุยมะพร้าวควบคู่ด้วยยิ่งดีไปใหญ่เนาะ ต่อไปใส่ดินเข้าไปอีก อ่ะหนึ่งกระถางแล้วใช่ไหม หนึ่งกระถางนะเมื่อกี้ใช้ดินแค่เล็กเดียวนะ ต่อไปจะเป็น กระถางเล็กนะครับ มา ใส่ดินไปเหมือนเดิม โป๊ะเสร็จ ใช้เป็นถ่าน ใส่เข้าไป เพื่อนๆคงจะสงสัยใช่ไหมทำไมผมต้องใส่ถ่านประมาณช่วงนี้ เนาะ อ่าดินจะเป็นช่วงนี้ใช่ไหม รากพืช พืชโตขึ้นมาเสร็จปุ๊บ รากเขาจะเริ่มเดิน พอรากเริ่มเดินมาเจอถ่าน ถ่านจะเก็บความชื้นใช่ไหม มาเจอความชื้นทีนี้เรารดน้ำแค่ครั้งเดียวพอจบนะครับพืชมันก็จะได้อานิสงส์จากการเก็บ พวกปุ๋ยต่างๆในฐานเนี่ย ทำให้มีความโปร่งนะครับ พืชก็จะยิ่งโตเนาะ ใส่ดินปลูกเข้าไป เนี่ยดู จากดินกระถางเก่า เห็นไหมเหลือเพียบเลย ได้ดินมาอีก สองกระถางนี่ เห็นไหม <laughs> เนาะ วันนี้เราจะปลูกผมจะปลูกให้ดูกับผักชีไปเรื่อยนะครับ มาเดี๋ยวมารอดูกันรอบแรกยกไม่ขึ้นนะเนี่ยเนี่ยยกนี้ไม่ขึ้นนะ หนักมากนะครับ อันนี้เบาหวิวเลย หลังจากที่เราได้ดินเสร็จแล้วใช่ไหม ผักชีไปเรื่อยนะครับเป็นพืชที่ต้องการความชุ่มชื้นมาก นำน้ำมารดก่อนเลย รดไปเลย ชุ่มๆนิดนึง นี่เสร็จแล้ว นี่ก็เป็นกิ่งพันธุ์ของผักชีใบเลื่อยนะครับ ได้มาสองอัน เขี่ยเข้าไปเลย วิธีนี้ปลูกยังไงก็ขึ้นนะครับ แล้วมันจะโตมันจะงามมาก ใส่เหี้ยเข้าไป ทำการรดน้ำ แล้วก็ไม่ต้องกดอะไรมากมายนะ กดแค่เบาพอบริเวณรากนะครับ ดินข้างล่างเราดีอยู่แล้ว มันจะค่อยๆซุดไปเอง อีกอย่างหนึ่งผักชีใบเลื่อยนะครับ อย่านำไปตากแดดนะ ควรนำไปวางไว้ใต้ร่มไม้ก็ได้ ใต้ร่มลำไรนะครับ นี่เพียงเท่านี้เนาะ วิธีการเปลี่ยนดิน เพื่อนๆเห็นไหมว่า มันยังมีดินอีกกระถางหนึ่งที่เราย้ายจากกระถางนี้ไปเนาะ มันยังเดิมเต็มเลย เห็นไหม เราใช้แค่ดินกระถางเล็กจุดนี้มา แล้วก็ผสม อ่ะวันนี้ก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ กับวิธีการเปลี่ยนกระถางเนาะ รวมไปถึงวิธีการผสมดินนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกเกษตรเราไม่มากก็น้อยนะครับ และนี่ก็เป็น กระถางที่เราเปลี่ยนเมื่อกี้นะครับ จากที่มันหนักอึ้งกลายเป็นเบา เบาวิวเลยนะ ดินแค่พอประมาณพอนะครับ ส่วนที่เหลือจะเป็นพวกเศษวัชพืชเนาะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ไปด้วยนะครับ แชร์ไปให้กับเพื่อนเกษตรของเรา บางคนบางท่านอาจจะยังอาจจะยังไม่รู้เนาะว่า ดินมันต้องผสมในกระถางอย่างไรเนาะ ผสมแน่นเกินไปผักก็ไม่งามนะครับ แต่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วย เพราะว่าตอนนี้กำลัง สวนกำลังเริ่มต้นเหมือนกันนะครับ อยากจะทำให้ดูเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ วิธีการทำ เนาะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละ ขอบคุณทุกการ กดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ